ตอนนี้กำลัง จะมาเล่น Among Us กัน เอ้า เดี๋ยวนะ โอ้ ให้ตายสิ นี่เดี๋ยวนะ Inventory ดำ โอเคมาเล่นกันออนไลน์ มาไฟเกมยุง อืม สำหรับคนถ้าจะเล่นดีที่สุดอะ ยุง โอ้ ให้ตายสิ อ๋อให้ตาย อ่ะเล่นไปอย่างนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวตัดก่อน ตอนนี้เราก็มาแล้ว เฮ้ย อ๋อเดี๋ยว อะไรนะ อ๋อให้ เดี๋ยวมีเกล็ดกี่อันเนี่ย เอ่อ ทำไม ก็ตัดไฟอย่างเดียวนะ easy ฮะ ทำไม โอ้โห เดี๋ยวนะ ใครนะ สีแดง เอ่อ ฮะ ดีใคร อ๋อ นี่ โอเค เอ้ยหมดแล้วจัง เอ่อ easy <laughs> ทุกคนจะออกเกมกันเยอะทำไมล่ะ ฮะ ต้องมีใครสักคนแหละ สีชมพู สีชมพูแน่นอน กุก เห็นกับตาเลยอะ ใครอะ ลิฟ โห ลิฟ ดูรุก แล้วใครโหวตบ้างเนี่ย โอ้ย โอ้ เฮล อยากไปนรก จังเลย ขอละ เดี๋ยวจับตามองไว้หน่อยดี เดี๋ยวจะจับตามอง โอเค ต้องมีใครสักคนตายนี่แหละ เฮ้ย โอ้โหว้าว ตายตายตายกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม โอ้ ใครนะ โอ้ย รีบ รีบนี่แหละ เมื่อกี้เห็นเต็มตาสามคนเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ โอ้โอ้ อืม ไปเลย ให้ตายสิ โอ้ให้ตาย มิสมายา อย่า อย่านะสีเขียว อย่า อย่าไม่แตกคิดเชียว เดี๋ยวจะวนอยู่ตรงนี้แหละ Oh no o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 h no ไม่ไม่ไม่ เธอพูดภาษาอังกฤษเฉย มันต้องมีใครสักคนนี่แหละ นั่นไงว่าละ โหวตม่วง รู้เลยว่าใคร อืม สปีดคูณสาม ลำบากเล่นเนาะ ใช่ไหม ใช่ อืม มีกัปตันเรือด้วย มิสมายา โอ้โห ชื่อ ทำไม โอ้ย โอเคมาแล้ว โอ้ย ออกเยอะกันจังเลย อีกแล้ว โอ เอ็ม จี I don't like it. Did you saw that? ไหนมีสแกนไหมใคร ใคร ใครมีสแกน โอเค ไปก็ได้ โอ้ย อันนี้มันต้องใช้ความคิดอย่างหนึ่ง ไป ไปสีอะไร ตรงนี้สีเขียว ฮะ อ๋อ ให้ตายสิ เออ <laughs> ใครอะ โอ้ ให้ตาย โหวต สกิปก่อนกัน โอ้โอ้โว้โว้โว้ โหวตเร็วๆสิ เอ่อ นี่เหรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย อืม โปรเจกต์อิน เอ่อ มีใครสักคนนี่แหละ มันต้องปลอมตัวมา มิสมายา มิสมายาก็ โหวตนี่ก่อนด้วยกัน เผื่ออาจจะเป็นอีกก็ได้ เกิดในเป็นเกิด เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง <laughs> เบื่อ อืม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามคนยังไม่ได้โหวต หึ โอเค ดีหน่อยที่ไม่มีใครโหวต อ่าฮะ เจอแล้ว ฮะ เดี๋ยว โอ้ว้าว look at me เนี่ย ไปสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาตัวไหนเนี่ย Oh no Oh no เปิดประตู ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เมื่อกี้ อ๋อ มองผิด sorry sorry บอกว่าไม่รู้ด้วยกัน เออดี มันไม่รู้ มันต้องมีใครสักคนตายแน่ ไหนแอบดู เฮ้ย อืม โอ้ย สโมกเวล เอ้ย เดี๋ยวเธอ นั่นไง นี่แน่นอน สโมกกี้เวล สูบบุหรี่ไม่เห็นจะดีเลย เห็นไหม นี่ สโมกกี้เวล ต้องเลย ใครบ้างนะ ต่อไปก็สโมกี้เวลต่อเลย เฮ้ย โอ้ฉลาดมาก แล้วก็เดามั่วอีก สคริปต์โหวตเลย เออ ดี โหวตมัน ตึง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  โอ้ให้ตายสิ โอ้ โจ้เอ้ย โอ้หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มาดิ เข้ามาเข้ามา แฟงคนนี้ แฟงน้ำผึ้ง โอ้โห เดินกันเร็วจัง ใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟเนี่ย แล้วก็ออกเกมโอ้ย โอ้ย มากมาย จริง มีมากมี เชิญลิง เชิญลิง เซ็งมักกัด พวกด้วยนะ มา โอเคแค่นี้นะบาย